สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นและก็ไม่ลดสปีดนะครับสามารถสมัครใช้ได้ทุกซิมเลยนะครับผมที่ใช้ของ TrueMove นั่นเองนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ที่ 5 ตัวนะครับผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบทุกตัวหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูได้เลยนะครับ นี่นะครับผมจะขึ้นรหัสโปรไว้ให้กับทุกคนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนรับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมในท้ายวิดีโอดูให้จบนะครับ ตัวแรกนะครับผมก็กดดอกจัน878ดอกจัน88สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้นะครับก็คืออยู่ที่1กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดที่สำคัญนะครับเราสามารถเลือกรับเป็นโทรฟรีได้ด้วยนะครับสำหรับรหัสตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่2กดดอกจัน850สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะได้อินเทอร์เน็ตมา4กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวเราไปดูตัวที่3กันบ้างนะครับ ตัวที่3ก็กดดอกจัน878ดอกจัน0973สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้มาก็คืออยู่ที่320 MB นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับ ก็เล่นโซเชียลทั่วไปได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเล่น Facebook เล่น LINE หรือว่าตอบแชทพวกนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวที่4กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่4กดดอกจัน878ดอกจัน2ดอกจัน1สี่เหลี่ยม ตัวนี้อินเทอร์เน็ตที่เราจะได้ก็คือ320 MB สามารถใช้งานได้สูงสุดก็คืออยู่ที่24ชั่วโมงหรือว่า1วันเต็มเลยนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคนที่สนใจนั่นเองนะครับผมก็เล่นโซเชียลทั่วไปได้เลยนะครับ เล่นเกมก็ได้ด้วยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่5กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่5นะครับทุกคนกดดอกจัน878ดอกจัน808 122สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้ก็คือ250 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับหรือว่า24ชั่วโมงนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับก็ใครที่ได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนใหม่ๆนั่นเองนะครับผมเรื่อยๆนะครับ แล้วสิ่งที่ผมจะอัปเดตใหม่นะครับผมในคลิปนี้ก็คือนี่นะครับบริการ True นะครับผมในแอป True ID นะครับก็จะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนแลกเน็ตฟรี2กิก True ID ดูหนังฟังเพลงซีรีส์กดเข้าไปเลยนะครับสามารถกดรับสิทธิ์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนเราจะได้อินเทอร์เน็ตมา2กิกใช้งานได้อยู่ที่1วันหรือว่า24ชั่วโมงนะครับก็ใช้0 point นะครับทุกคนรับได้ทุกซิมทุกเบอร์ที่ใช้ของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะครับแล้วก็มีหลายโปรมากมายนะครับผมไม่ใช่แค่โปรนี้นะครับสามารถมาเลือกดูเลือกรับได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนเรื่อยๆนั่นเองนะครับ